หนูรับไม่ได้อะพี่พิน หนูไม่คิดเลยว่าเขาจะโกหกหนูแบบนี้อะ
มันร้ายแรงมากเลยเหรอ
วันแรกที่หนูไปเจอสกาย หนูจ้างเขามาก็เพราะหนูกำลังมีปัญหาอะ จริงๆสกายเขาทำงานรับจ้างเป็นเพื่อนเที่ยวค่ะ
ถึงว่า ช่วงนั้นสกายไปไหนมาไหนกับผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าเลยอะ
นั่นแหละค่ะ แต่พอเราชอบกัน หนูก็เลิกจ้างเขาแล้ว แล้วเขาก็รับปากกับหนูว่าเขาจะไม่รับงานอีก แต่หนูก็เพิ่งจับได้ว่าเขายังแอบรับงานอยู่อ่ะ
แรงเกินอะ
ทำไมเขารับปากหนูแล้วเขาทำไม่ได้อ่ะ แถมตอนที่คบกับหนูอยู่เขาก็ยังไปเที่ยวกับคนอื่นอยู่เลย ถึงจะเป็นงานก็เหอะ จะให้หนูรับได้ได้ยังไงอ่ะ แต่หนูจะตัดเขาเลย หนูก็ยังทำไม่ได้อ่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะโมเน่ พี่ว่าปล่อยให้สกายเขาไปเคลียร์ปัญหาของตัวเองก่อนดีไหม ถ้าเกิดว่าโมเน่เหงาหรือว่าไม่รู้จะคุยกับใคร ก็มาคุยกับพี่ก่อนได้
ขอบคุณนะคะพี่พิน
สกายนี่ดูแลโมเน่ไม่ดีเลยเนาะ มาให้พี่ดูแลแทนได้ไหม
ก็นี่ไงคะ พี่พินก็ดูแลหนูอยู่นี่ไง
ไม่ใช่แบบนั้น แบบที่มากกว่านั้นนะ แบบที่ไม่ใช่พี่น้อง
คือ แต่หนูไม่ได้ชอบผู้หญิงอ่ะ แล้วหนูก็มองพี่พินเป็นแค่พี่อ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร โอเค
หนูขอโทษนะคะพี่พิน
ไม่ต้องขอโทษ พี่เข้าใจ
หนูกลัวพี่พินไม่โอเคอ่ะ
โอเคสิ พี่ก็ต้องยอมรับความจริงไหม จะให้ตื้อต่อไปก็คงไม่ใช่
แน่ใจไหมคะ แล้วหลังจากนี้พี่จะหายไปจากหนูไหม แล้วเราจะยังเป็นพี่น้องกันอยู่ไหมคะ
เป็นสิ พี่จะหายไปไหนล่ะ เราก็เป็นพี่น้องกันแบบนี้แหละเนาะ
หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ที่สวยงามทั้งที่หัวใจแหลกสลายไม่มีเหลือเหมือนคนละเลือนงองงอดทนอ้อนวอนขอให้ความรักนั้นสวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอนที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง